สูงบนสูง ภาพนี้มันหาไม่ได้นะครับเนี่ยบนสูง
แม่จ้า
บน นั่งลงดีๆนะ
ได้ยังเนี่ย
บน
ได้แล้วได้ทุกอัน
แต่ในคลิปหนูก็คิดว่าหนูยังไงก็มาถูกนี่แหละ
อ้าว
ถามเขาเมื่อวาน
สวัสดีครับ อยู่กับเราในช่อง Family ศรีทับไทยนะครับกับแม่ๆนะครับวันนี้เดินทางมาจากตึกเรานะครับใกล้ๆครับผม
อำเภอสตึก
ครับบอกว่าอยากเจอสุพรรณษาเนาะ
โอ้ตามหาตั้งหลายวันแล้วเนาะ
อยากเจอสุพรรณษาอยากเจอพลายงาม
ตามหา 3 วันแล้ว
สิริมงคลด้วยใช่ไหมล่ะ
โอ้สา สา โอ้สา เอ๊ะ
สาเร็วเดี๋ยวเขาจะเอาพ่อไปแล้วนะสา สุพรรณษาเดี๋ยวจะเอาพ่อไปแล้วนะ
รู้เรื่องเนี่ยรู้เรื่องเนี่ย
ไม่สาสา
มาเร็วมาเร็ว
สาใช่ไหมล่ะลูก
มามามา ให้พ่ออยู่นี่มาเร็วนี่
ไม่
มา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 
โอ้ตามหาตั้งหลายมือเนาะ
เร็ว มาเร็วมาเร็วเออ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 
แล้ว
เออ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  นี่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 หมอบหัวลงหมอบหัวลงเออหมอบหัวลง หมอบลงมาหมอบลงมา กามา
ไหน
หมอบลงมาหมอบมา
มาเอาพ่อไปแล้วนะสาวมาเอาพ่อไปแล้วนะ
ครับ เออมา เขาลงเขาลงมาเร็วมา เร็ว
ทึมทึมทึม วันนี้นะครับ FC มาหา น้องสุพรรษานะครับ
เขาทำไมดื้อเนาะ
เอ้า
เออเออ
มีไปเอาญาติแล้ว ไล่โอ้โห
วันนี้ไม่ห่วงหรอกวันนี้
ทำไมสุพรรษาไหนจับหน่อยสิลูก
ไปเลยคุณแม่เร็วมาเร็ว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 
สุพรรษา ไหนจับหน่อยโอ้ยเขาเป่า
อู้
เฮ้ย
อู้
สาสาไม่เอาลูก ห่วงพ่อห่วงพ่อ
เขาห่วงเหรอ
เมื่อกี้ไม่เห็นห่วงเลยเมื่อกี้ไม่เห็นห่วงพ่อเลยเมื่อกี้
เขาห่วงพ่อ
ฮะ ดีเลย
ไม่ให้ใครใกล้เลยเนาะทีนี้นะของอีหลีเลย
ครับ ฮะ ดึงว่าเรานะเดี๋ยวเดี๋ยวลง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 
ไม่อยากให้ใครใกล้เลยเนาะ
ไม่เอาหวงพ่อว่าจะเป็นพ่อพี่ฟิล์มอยู่กับหวงพี่ฟิล์ม
เดี๋ยวได้กินเดี๋ยวได้กินเดี๋ยวได้กินเดี๋ยวพี่ปาล์มน้องมาอยู่ มาจับครับจับ จับเลยครับจับเลยจับน้องเลยครับ
จับได้ไหมนี่
จับได้ครับจับได้
ได้แล้วตา
กอดเลยกอด
มาเยี่ยมนะลูกนี่นะโอ
เอานาเตี้ยนาเตี้ยเราหนูจะถ่ายรูปไปน้องปอจะบอกพ่อ
้
ทำไมหันตูดลูกหันหน้ามาเร็ว
ว่านะนาเตี้ยเต็ม
เออหันหน้ามาสิหันหน้ามาคุยกันหน่อยเด้
หันหน้ามา หันหน้ามาหันหน้ามา
หันหน้ามาก่อน
เขาหอมข้าวดินี่ข้าวบนรถนี่
ข้าวใหม่เนาะข้าวใหม่
มาถ่ายทางนี้ครับมา มา มา
เตี้ยตรงนู้น
นี่เขาให้ถ่ายเขาให้กอดอยู่เขาไม่ได้หอมพ่ออย่างเดียวเอา
โอ้โอ้
เอา
สายน่ารักจังเลย
เอ้า
สุ PANSA น่ารักจังเลยลูกนาเตี้ยเข้าไปค่ะหนูจะถ่ายส่งไปให้พอลูก
เข้ามาเลยครับเว้นมา
ใครไม่ได้กอดเขาไม่ได้เลย นาเตี้ยจะได้ให้นะผอ.ดูว่าเรามาถึงแล้ว
เรามาถึงแล้วไปให้พอว่าเราได้เลย
เมื่อวานนี้เขาอยู่ว่าเรา
เอา
เมื่อวานเขาอยู่ว่าเรา
เก็บเก็บมาเก็บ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 
เก็บลูกอ่ะ ได้อีกด้วยนะนี่
เก็บตังเก็บตังเก็บมา นี่
เดี๋ยวพายงานอยู่ตรงนู้นสิริมงคลอยู่ตรงไหนอะ
เอาค่าขนมไปเร็วเก็บเก็บเก็บ
เอาค่าขนม
ฟิล์ม
ลงต่อไปถัดต่อไปครับ
แน่นี่ใคร
เก็บมวยเก็บไหมเก็บ
โอ้ไม่อยากเอาเลยนี่นะ
นู่นใต้ต้นมะขาม
โอ้ยเก็บมวยเก็บ โอ้ย
สาน่ารักนี่ยักษ์น้อยเนาะ
หนูไม่อยากเอาเหรอลูกเนี่ย
เก็บเราเก็บเก็บ
ครับผม
ดอกอ้อ
มาเก็บมาชุนมา
นะนี่
ชุน
ใช่ดอกอ้อไหม
เก็บอีกเก็บอีกเก็บอีกมวย
ไม่ครับต้นอ้ออยู่ในป่า
ต้นอ้ออยู่ในป่าเหรอ
เก็บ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 ชุน
ในป่ากับพ่อใหญ่
พ่อใหญ่ตกมันเหรอถึงได้เอาไปนู่น
เขาไม่
เอาแม่ก่อนเร็วให้แม่ก่อน
เขาไม่สบายครับ
พ่อใหญ่ไม่สบาย
เร็วให้แม่ก่อนเร็ว
สาลูก
เขาน่ารักอยู่อุ้ยมันหันตูดให้อีกแก
เอาหางก่อนเร็วหางก่อนเร็ว
เอากอดหน่อยกอดหน่อยลูกเอากอดหน่อยเนาะ
หางก่อนหางก่อนหางก่อนดีๆหางก่อนดีๆ
ไม่กอดเหรอ
เออ
กอดแต่พ่อนุ่น
กอดแต่พ่อ
หางก่อนเร็วหางก่อนเร็ว
น่ารักมากเลย
เอาละสาพ่อหายสาพ่อหายสาพ่อหาย พ่อหายลูกพ่อหาย
เฮ้ยเฮ้ย
พ่อหาย
ว้าวอยู่นี่เหรอ
หายลูกพ่อหาย
น่ารักจังเลยลูก
อยู่นี่ค่ะ
ดูเขาห่วงมากอะเนาะ
โอ้ครับ
เขาห่วงนะเนาะ
โอ้ยตอนน้องฟิล์มยิ่ง
พี่ปาล์มเสร็จหรือยังพี่ปาล์มเร็วๆหน่อยเร็ว
เขาอยากกินแล้วนี่
นู่นน่ะนู่นน่ะ
เดี๋ยวพี่ปาล์มเร็ว ว้า ว้า โอ้
เขาห่วงนะ
ไม่ไปไม่ไปไม่ไปอยู่นี่แหละอยู่นี่แหละ
ตาทำไมกล้าจับปะ
เอาจับเลยเนาะน้องน่ารัก
จับเลยครับเขา
ไม่ได้
อยู่นะ
อยู่กับพ่อไปหรอก
ให้จับเอาลูกเอาค่าขนม
เก็บแล้วเก็บ
เก็บแล้วคนสวย
คนสวยเก็บเร็ว
คนสวยเก็บ
ใช่ไหม
เก็บค่าขนมหนูสิ
เก็บเก็บนี่เก็บเก็บเก็บมวย
สวยเก็บลูก
โอ้ไม่อยากได้เหรอ
เก็บดิเก็บเก็บมวยเก็บไป
ไม่อยากได้แล้วไม่อยากได้แล้วจะไม่สวยแล้วไม่อยากได้แล้วจ้ะเนี่ย
เก็บ เก็บไปเก็บชุน ชุนเก็บชุนเก็บชุน ชุนไหมชุนชุนชุนเสียงด้วยเสียง
ขอบคุณหน่อย
เสียงด้วยเสียงด้วยจ้ะ
เก่งเก่งเก่ง เราได้มาเจอกันก็ดีใจแล้ว
ครับ
คิดถึงละเนาะ
อยู่กับพ่อแล้วตอนนี้
โอ้เห็นอยู่ไอ้
ผมว่าเขามักไร
จ้ะ
ใช้
เฮ้ยเอ้า
จิตก็น้องพิมพ์อยู่ใน
จ้ะ
คุณเจ้า อ่า เออ
นะ
ตาสวัสดีค่ะ
บ้านสตึกบ้านสตึก
ยูสตึกอยากตามหาหลายมือแล้วกำลัง
นี่ เดินเท่าวิทูลดิพ่อวิทูลดิ เออ
เราเบิ่งไป
เขา
คือสีแดงแท้บางสันนะ
บนสูงบนสูง
เลยเลย
ไม่รักพ่อแล้วบอกฮะ
เอ้ย เนาะ ทิ้งพ่อ
พรรษาหอมข้าวใหม่นะครับหอมข้าวใหม่
ตรงนั้นเขาเกี่ยวอย่างเยอะเลย
ฮะ
บ้านไหนครูนะเขาเกี่ยว
อะไรนะ
ข้าวใหม่เลย ไหนมานี่วะ ไปแล้วนุ่นไปอีกแล้วนุ่น <laughs> เอา เอา จะเอาล้อรถนะพ่อ เอา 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 ทำไมนั่น จะเอาล้อรถ จะเอาล้อรถอู้ต้นไม้พังหมดแล้ว นี่ เอา ไปทางไหนหาทางออกไม่เจอ <laughs> ไปแล้ว นี่ครับพี่กับน้องครับผม โอ้โอ้โอ้ โอ้ โอ้ ขาที่ห้าครับนุ่นขาที่ห้า <laughs> อู้อู้ อู้ ถูใหญ่เลย
เดี๋ยวนะครับเดี๋ยว ไอ้คิมชีวิตไอ้ห่อ
กลัวก็กลัวอยากเจออยากเจอ
เอาเอา
ไปงาม
เอา
ตัวจริงหล่อมากเลย
เอาดีครับเร็วครับรอ
โอ้
ป้อนเลยครับป้อนเลย
มาลูกมา
เข้ามาเลยครับ
ให้ถูกไหมแบบนี้
ได้ครับจ๋ากินด้วยนะ
เอาไหมลูกจ๋าเอาไหม
สาหวงพี่สาหวงพ่อไป
จ๋ามีแต่ห่วง
FC กลัวพายงามครับ
งาม สาหวงพี่
เอา
นั่นดูดิดูดิ
โอ้โห
สาหวง
เดี๋ยวนะเขาเอาอยู่แต่เขาไม่รู้ว่าเขาจะกินไหม
เขาปล่อยแน่เลยนะเดี๋ยวคอยดูนะ
น่ะกินอยู่อ่ะ
กินอยู่
กินเป็นบางอันนี้
กินเป็นบางอันแต่บางอันจะต้องไม่กิน
อืม
สาอย่านะ
กินเป็นบางอันกินนะ
นะกลัวลูก
น่าจะมีอะไรในนี้แหละ
นะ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 กลัว
พี่ว่าน่าจะมีอะไรในนี้
เดี๋ยวรออันนี้อ้อย
ลองดู ไม่ชอบเหรอลูก ลูกสาวลูกชายอันนี้ลูกชาย
ดูในคลิปอะคิดว่างาเขาจะเรียวนี่เนาะแต่ว่าพอมาดูจริงๆงาเขาก็ใหญ่เหมือนกันนะพูดถึงเนาะ
ใช่ ครับผม
จ้ะดูในคลิป
มาลูก ลูกชาย เอาไหมลูก ดื้อ
อ้อยกินอยู่
ได้อยู่
อืม ก็ไม่มี อะไรผิดปกตินะเนาะ เอาใส่ปากก่อนเลยนะ
ทำไมไม่กินสักทีนั้นน่ะไม่กินเลยน่ะ เขาอิ่มเหรอ
เอา
อ้อยกินครับอ้อยมันแข็ง
มันแข็ง
เดี๋ยวจะให้ถ่ายรูปก่อนครับ
ถ่ายแล้ว
ไม่เดี๋ยวให้ถ่าย
อ๋อนกเอี้ยงนี่ไง เขาจะถ่ายก็ให้หนูดู
เอา
โอ้ย
วิ่งไปนู่นไปนี่ทำไมกินดีๆสิ
ภาษาดื้ออยู่กับใคร อ่ะพี่เอี้ยงไปถ่าย
เวลาพ่อดุแล้วก็ดื้อเวลาพ่อดุแล้วก็อย่างนี้แหละ
นิ่ง
นกเอี้ยงเข้าไปสิ
มานี่มานี่มานี่
เห็นไหมพ
ไปแล้วนุ่น
ไม่ต้องไปมานี่
อเข้าไปปุ๊บเนี่ยไม่ใช่คนสวยสาหันตูดให้เลยอ่ะ <laughs> สาหันตูดให้เลย
มานั่งลงที่พายงามเร็ว หรือมานั่งข้างหน้าเร็ว นั่งลงรูปรอ
ลง
นั่งลง
ลง
นั่งลง
ลง
นั่งลงนายนั่งลง
เออลง
นั่งลง
โอ้
เอา
น่ารักมากเลยอ่ะ
โอ
มาครับ
้
ชอบมากเลยอ่ะ
ถ่ายเลยครับมาเลยมาเลย
นกเอี้ยงเข้าไปเลยหนูจะถ่ายให้ลูก
เอา ยืนฝั่งนู้นเลยฮะยืนเลยยืนเลยครับตามมาลูกมาสูงบน สูงบนสูง ภาพนี้มันหาไม่ได้นะครับเนี่ยบนสูง
แม่จ้ะ
บน นั่งลงดีๆนะ
ห้ามสูง
ได้ยังเนี่ย
บน
ได้แล้วได้ทุกอัน
เอาถ่ายคนละครั้งครับมาเอาเอาเอา
มาทำให้หน่อยมาแตะให้หนูหน่อย
เอา
นี่จะนั่งตรงนี้เลย
นั่งลงซะ นั่งลงสิ
ได้ไหม
นั่งเอา
นั่งได้ครับนั่งได้
บนบน
ลุงคุณ
บนสานั่งลง โอ้
ผม
นั่งลง
ไม่ได้สาเต็ม
นั่งลง
ลุงไหม
ไม่มีนะแบบนี้
ออดออดออดเอานั่งลงนี่เอา
ดูหน่อย
โอ้สวยจังเลยสวยจังเลย
สา
อ้าวโอเคลุกขึ้น อ้าว เอานั่น
โอ้ย
น้าเตี้ยน่ะทิ้งไปเลยนะนั่นน่ะเดี๋ยวตา
นาเตี้ยรู้นะเตี้ยกลัวช้าง ไปกินหินหรือยัง
นี่พายยังไม่ได้ไงพายยังไม่ได้
เอารับเร็วรับรางวัลเร็ว
พายรับเงินก่อนลูกอ่ะ
ขอบคุณครับด้วยตาม
เอาเลยครับครับ
คุกเข่าดีสวยแล้วเหรอ
ครับดิ ครับ
ดูเขาคุยกับพี่ ดูหวง
โอ้โอ้
กอด
กอดคอไว้เลย
ช้างกอดไว้แล้ว
เอาไว้โอเคแล้วล่ะขอบคุณ
หวงพ่อขนาดนั้นแล้ว
ครับผมได้ภาพอยู่เนาะ
ค่ะ ได้แล้วอยู่ พอได้ให้พวกชาวต่างชาติเขาได้เห็นอยู่
ครับผม
ส่วนมากก็ FC ต่างชาติเยอะเนาะ
FC Supansa ฝรั่งเยอะ
จากฝรั่งเยอะ
ใช่
ครับอยากมาเยอะอยู่วันนั้นมีคนโคราชแฟนเขา
มาก
เป็นคนต่างชาติเขาอยากมา
ค่ะ
เขาก็โทรมาไม่รู้เขาจะมาวันไหน มาเดี๋ยวเรามาปิดคลิปด้วยกันนะครับวันนี้เนาะ
เข้ามาเข้ามา
เอา
นี่เข้ามาตรงกลาง
ฮะ
ได้อยู่ใช่ไหม
ได้
เอ้า
มาครับ
ตาเข้าคนเดียว
เอ้า
เข้ามาเลยครับเข้ามาเข้ามา
เข้ามาเลยครับเข้ามาทั้งสองเลยครับไม่เป็นไรครับไม่เป็นไร
เข้ามาตั้งด้วยกันนะครับ
เข้าไปข้างในนะครับ
บนสูงบนสูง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 เอา
เขากลัว
ครับผม
ขอบคุณมากเลย
วันนี้ก็ขอบคุณมากเลยนะครับแม่ FC จากสตึกเรานะครับมาเยี่ยมครับผม
ขอบคุณค่ะ
ลงมา
วันนี้ก็ได้ถ่ายภาพกับพลายงามกับ Supansa นะครับ เอาฝากกดแชร์กดไลค์นะครับผมเนาะกด Subscribe ในช่องอะไรครับ
สูง
ช่อง FAMILY SRITHAPTHAI ค่
สูงนะ
ครับบ๊ายบายครับ
ะ บ๊ายบายค่ะ
สวัสดีครับโอ้ครับผม
สวัสดีค่ะ